สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องของ effect นะครับมีน้องๆถามมาว่าวิธีการเลือก effect ในตอนหัดเล่นเนี่ยเราควรจะเลือกเป็น effect ก้อนหรือเป็น effect multi effect ดีครับ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับผมนะครับแต่ถ้าในความคิดของผมเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าเท้าความให้ดูว่า ตัวผมเองเนี่ยใช้ effect อะไรมาก่อนบ้างนะครับตอนผมหัดเล่นเนี่ยยังไม่ใช้นะครับจะมาใช้ตอนช่วงที่เริ่มเล่นกีตาร์ไฟฟ้า ก็คือก้อนก่อนผมใช้ก้อนเพราะตอนนั้นเนี่ย เท่าที่รู้จักผมจะรู้จักเป็น Boss ME 5 ME 8 พวกนี้ฮะซึ่งมัน ค่อนข้างปรับยากนะครับในสมัยนั้น นะครับ แล้วก็ราคาสูงพอสมควรเลย นะครับ ผมก็ซื้อก้อนแรกเลย Metal Zone นะครับตอนนั้นผมอ่านพวก Guitar Mag ดูโอ้ออกใหม่ Metal Zone ไม่รู้ว่าแรงนะก่อน นะช่วงนั้นเล่นเพลงล็อกด้วยก็เลย ซื้อเลยครับขอพ่อนะครับก้อนนั้นประมาณ 2,100 บาทจำได้นะครับ เมื่อสักปี 36 37ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ต่อมาเนี่ย ก็ซื้อ effect ก้อนที่2นะครับอันนี้เก็บเงินซื้อเองเลยเป็นวาววนะครับเพราะสมัยนั้นเนี่ยพวกเพลง Alternative นะครับเล่นกันเยอะมากนะครับ Modern Dog อะไรพวกนี้ใช้วาวกันซึ่งถ้ามันไม่มีมันจะไม่เหมือนเลยนะฮะเล่นไม่ได้เลย นะครับก็เลยตัดสินใจซื้อวาวก่อน ช่วงนั้นก็ต่อผิดด้วยนะครับไปวางไว้ก่อนเข้าเสียงแตกเสียงก็เลยตลกตลกนิดนึง แล้วก็ลองสลับดูบอกอ้าวที่แท้ต่อผิดมาตั้งนาน อะไรประมาณนี้นะครับเป็นความรู้ แล้วพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยผมได้รู้จักพวกนักดนตรีอาชีพเยอะขึ้นผมก็ได้ ลอง effect ยี่ห้อหนึ่งซึ่งดังมากในสมัยนั้นก็คือ Digitech นะครับตอนนั้นผมตัดสินใจซื้อ RP5 ก็คือขายก้อนออกไป นะครับแล้วก็เก็บเงินเพิ่มอีก ในตอนนั้นคือ 8,000 บาทนะ RP5 สมัยนั้นทองยังบาทละ 5,000 อยู่เลย นะครับ ก็อาศัยถามเขาด้วยครับแล้วก็อ่านคู่มือสักส่วนหนึ่งนะครับเพราะจากรุ่นพี่ที่ใช้อยู่ก็แนะนำนะครับว่าเอ้ยมันปรับอะไรยังไง แต่ว่าบางทีเสียงที่ผมชอบเนี่ยมันไม่ได้ เหมือนที่เขาปรับผมก็มานั่งปรับเองแล้วก็ ซื้อสมุดมาเล่มหนึ่งมาจด ว่าค่าต่างๆเนี่ยเวลาปรับแล้วมันมีผลยังไงอะไรยังไงเนี่ยทำให้ผมมีความรู้ว่าเอ้ย ค่าเนี่ยคอรัสเนี่ยชื่อเนี่ย depth เนี่ยแล้วก็ rate ตัวเนี้ยเนี่ยปรับเพื่อให้ค่าเป็นยังไงอะไรไงจากการที่ผมจด นะครับว่าเฮ้ยมันให้เสียงเป็นยังไงตามที่เราเข้าใจ นะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมได้ความรู้ในเรื่องของการปรับ effect ค่า EQ ต่างๆ ปรับค่านี้โอ้โหตอนนั้น EQ ของ DTEC จะยากมาก เพราะว่ามันจะต้องปรับทั้งความถี่ frequency ควบคู่กับ level ของมันเนี่ย ซึ่งผมไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้น นะฮะ ปรับเอาเสียงที่อยากได้ยินเท่านั้นเองนะฮะ ก็ปรับมั่วกันไปจนถามเขาบ้างว่าเอ้ยพี่ครับเสียงออก PA เป็นไงบ้าง บนเวทีเป็นไงบ้างเขาก็แนะนำว่าเอ้ยแบบนี้ดีแบบนี้ไม่ดีจนนานเหมือนกันแล้วฮะกว่าเราจะรู้ว่า เวลาที่เราเล่นเดี่ยวๆเนี่ยบางทีเราคิดว่าเสียงมันดีแล้วเนี่ยนะครับกลับไปเล่นเป็นวงเป็น band จริงๆเสียงมันจมลงไปนะครับ เสียงมันจะไม่เหมือนกันระหว่างที่เราเล่นเดี่ยวๆอยู่กับห้องกับบ้านเนี่ย หรือว่าไปออกเวทีเนี่ย ผมจะใช้ลักษณะการปรับเสียงที่ต่างกันนะครับ ทีนี้ถ้าแนะนำเลยก็คือถ้ามีงบประมาณเนี่ย เราก็มีความรู้ในเรื่องของเสียงก้อนต่างๆเนี่ยก็เล่น effect ก้อนเลยก็ได้ครับ แต่ว่ามันเปลือง นะครับ ถ้ายังหารายได้เองไม่ได้ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นเลยดีกว่า เพราะว่าถ้ายังขอเงินพ่อแม่อยู่เล่น effect ก้อนจะเปลืองมากนะครับ อย่างน้อยก็ตีไปสัก 15,000อย่างเงี้ยฮะถ้าเกิดเราใช้ก้อนสัก4ก้อน3ก้อน4ก้อน น่าจะประมาณ4ก้อนถึงจะสามารถครบจนใช้งานแบบออกงานได้ หลักๆก็จะมีพวก Overdrive Distortion Chorus พวก Modulation นะฮะแล้วก็ Delay ไหนจะตัวจ่ายไฟอีก นะครับไหนจะสายพ่วงไหนจะบอร์ดอีกนะฮะ หมื่นกับ15,000เนี่ยมันซื้อ multi effect รุ่น top ๆได้แล้วนะครับ พวก GT 100มือ2นะฮะหรือ GT 10อย่าง 9,000 กว่าบาทเองมือ2นะครับ ซึ่งจริงแล้วให้เสียงแทบไม่ต่างกันเลยถ้าเราปรับเป็นนะฮะแต่ทีนี้มันอยู่ที่ว่าพอเราได้ multi effect มาแล้วส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอ่านคู่มือกัน นะครับ จะร้องหาแต่คู่มือภาษาไทย ผมบอกเลยว่าไอ้คู่มือภาษาอังกฤษมันละเอียดกว่าภาษาไทยเยอะนะฮะ แล้วผมจะบอกเลยว่า ผมไม่อ่านคู่มือในตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนนั้น multi effect ผมเนี่ย D-Tech RP5 เนี่ย มันเป็น effect ที่ระบบไฟแย่นะฮะช่วงนั้นไฟตกนิดเดียวมัน error เลย แล้วผมไม่รู้ว่ามัน error มันขึ้นไปเลข5ทั้งหัวเราะอะไรกูวะอะไรเงี้ยผมก็ไปส่งร้านโดยที่ไม่รู้ว่าพี่ครับมันเสียอะไรหรือเปล่าวงจรชิปมันเสียอะไรข้างในหรือเปล่า เขาก็โอ้โหดึงเชงมากแบบว่าน้องครับเดี๋ยวตอนเย็นมาเอานะครับแหมมันอาการหนักมาก โห โดนไป1,500นะฮะ ค่าซ่อมเครื่องโอ้โหสมัยนั้นทองบาทละ5,000โดนค่าซ่อมไป1,500นี่มัน ซื้อทองได้สลึงหนึ่งเลยนะเว้ย ก็เสียค่าโง่กันไปโดยท้ายผมมาลองอ่านคู่มือดีๆ แล้วก็ลองมันเอ้ยมันเป็นบ่อยละไอ้55เนี่ยไฟตกทุกทีเป็นทุกทีเลย ก็เลยลองอ่านคู่มือดูเอาที่แท้ reset ก็หายแล้ว โอ้โหแค่กด2ปุ่มแล้วก็สตาร์ทเครื่องเนี่ย reset ปุ๊บหายใช้งานได้คืนทำให้โอ้เสียค่าโง่1,500เอาวะ นี่แหละลงโทษตัวเองโดยการไม่อ่านคู่มือไงฮะ เดี๋ยวนี้สบายครับ อยากรู้อะไรยังไงพิมพ์ Google เลยอยากรู้ว่ารุ่นเนี้ย reset ยังไงก็พิมพ์ how to reset แล้วก็ตามด้วยชื่อรุ่นที่เราใช้อยู่มันก็ขึ้นมาบอกแล้วบางทีมีเป็นคลิปบอกด้วยซ้ำไป นะครับคู่มือแล้วก็ค่าต่างๆ ส่วนใหญ่ multi effect ที่จะยากจริงคือมันจะซ่อนๆอยู่ลึกนะฮะไอ้ค่าบวกลบขึ้นลงอ่ะตัวเนี้ยสำคัญเลย เราต้องรู้ก่อนว่าเรากดอะไรซ้ายขวาหน้าหลังมันจะ วิ่งไปยังไงฉะนั้นคู่มือมันจะมีตารางบอกครับว่าไอเนี้ยกดไปเท่าไหร่เนี่ยมันจะถึงค่าไหนแล้ว แล้วก็หมุนปรับค่าพารามิเตอร์มัน แล้วก็ฟังบางทีจดเพราะว่า ยิ่งรุ่นใหญ่ effect ยิ่งเยอะเราจะยิ่งงงนะฮะจริงๆแล้ว มันไม่ได้ยากมันจะเหมือน effect ก้อนนั่นแหละ นะฮะยังไง multi effect เนี่ยมันก็คือการจำลองเสียงของก้อนเสียงของ amp ที่มีอยู่ แล้วเนี่ยยิ่งสมัยเนี้ย bitrate มันเนี่ยก็คือความละเอียดของเสียงเนี่ยมันค่อนข้างพัฒนาไปจนถึง 24 บิต หรือไม่ก็3 32 บิตแล้วมั้งฮะตอนนี้เป็นพวก High Def แล้วฮะ เช่นพวก Pod HD หรือเป็น Boss GT 100เงี้ยฮะ ระบบเป็น High Def เนี่ยถ้าฟังปรับดีๆ จริงๆเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าเราเล่น Multi Effect อยู่ นะครับแต่ต้องเป็นคนที่ปรับเป็น แล้วก็ Multi Effect สมัยนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าหนึ่งมันมี USB นะครับสามารถอัพอะไรต่างๆ เป็น sound card ทำคลิปให้เสียงที่ชัดเจนอย่างที่ผมใช้เนี่ยเป็น Pod X3 Live นะครับกำลังจะเปลี่ยนแปลงเป็น 500X ในไม่ช้านี้ นะครับ ทำคลิปก็ง่ายนะครับเนี่ยต่อไมค์ต่ออะไรพูดก็ง่าย เพราะฉะนั้นมันสะดวกกับการที่เราจะทำงานด้านคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ Boss ME 25 ก็ใช้งานพวกนี้ได้ละทำคลิปทำอะไรต่อ ทีนี้เราก็ศึกษาเรื่องของการปรับความถี่ต่างๆ ปรับเวลาอัดปรับยังไงให้เสียงดีนั่นคืออัดบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ เราจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมเสียงเราไม่เหมือนกับเสียงเขา นะครับ ขาดย่านไหนลงไปอะไรคิดหรือไม่ก็ถามคนที่เขารู้ใกล้ๆนะครับ เพราะบางทีเนี่ย ถามผมบางทีผมก็ไม่รู้หรอกว่าคุณใช้กีตาร์อะไรยังไงตู้ยังไงมาปรับถามหน้าตู้ ผมก็ไม่รู้เพราะว่าบางทีคุณปรับอยู่บ้านคุณใช้ Fender อย่างเงี้ย25 วัตต์พอไปออกงานเจอ100 วัตต์ยังไงมันก็เปลี่ยนอยู่แล้วครับ ฉะนั้นไม่มีสูตรตายตัว นะฮะไอ้พวกการปรับพวกนี้มันอยู่ที่หูล้วนๆครับ แล้วก็ถามเขาดูช่าง sound เนี่ย ถามเขาดูนะครับ อยากได้เสียงดีผมบอกเคล็ดลับเลยฮะซื้อน้ำซื้อกระทิงแดงไปให้ช่างคุม PA เวลาที่เราเล่นเนี่ย เวลาประกวดเนี่ยพี่ครับ ผมซื้อมาให้ครับยังไงก็ฝากวงผมไว้นะ sound ดีแน่นอนครับ ติดสินบนนะฮะ ก็ถือว่าเป็นน้ำใจเวลาที่เราเล่นสดนี่ครับ ถึงแม้เราใช้ effect ก้อนราคาแพงแต่ถ้า ระบบการคุม mix ข้างล่างไม่ดีไงก็จบครับ สุดท้ายเนี่ยก็คือก้อนเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเนื้อเสียงมันเยอะก็จริง แต่ข้อเสียมันคือเปลืองคุณก็ลองไปไม่มีวันจบหรอกครับ ไม่มีวันพอใจกับเสียงที่คุณมีอยู่แน่นอนเท่าที่ผมรู้จักการเล่นก้อนมาเนี่ย คนที่เล่นก้อนไม่จบฮะ เปลี่ยนเรื่อยไปเรื่อยนะครับ เบื่อ มัลติ ก็ข้อดีก็มีครับ สะดวกสบายทำนู่นทำนี่ได้เยอะ แต่มันจะรู้สึกว่าอยากได้ก้อนเนื้อเสียงมันเยอะกว่าอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆแล้วปรับได้ครับ ปรับได้ นะฮะเล่นสดเนี่ย ปรับได้พอๆกันแหละครับ ถ้าเราปรับเป็นนะครับ แต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่าถ้าคุณไม่อ่านคู่มือเนี่ยมันจะยากไง ฮะ ในเน็ตก็มีสอนเยอะแยะครับ เดี๋ยวนี้สบายมี YouTube พิมพ์เลย อยากรู้อะไรยังไงรุ่นไหน เสียงเป็นไง ก็ เนี่ยง่ายง่ายไปหมดเลยครับ แต่ว่าเราเองเนี่ยต้องพยายามขวนขวายหาความรู้นะครับผม ยังไงผมก็ฝากความรู้ในเรื่องของการเลือก effect ไว้เลย แล้วแต่งบประมาณความชอบของเราได้เลยครับ แต่ถ้ายังไม่มีความรู้เพียงพอผมแนะนำให้ซื้อ multi effect เพื่อที่จะเรียนรู้ต่างๆว่า modulation ใน multi effect เนี่ยเป็นยืน10 10เลยครับ เรารู้เอาเสียงเนี่ยฟ้าวฟ้าวอย่างเงี้ยมันคือเสียงอะไรนะครับ แล้วผมจะทำคลิปที่แนะนำเสียง effect ให้รู้จักกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม เลือก effect ให้เหมาะสมกับตัวเราเอง ความสะดวกสบายอยากอัดคลิปก็เลือก multi effect นะครับ อยากเล่นเนื้อเยอะดูเท่เปลืองๆหน่อยก็เลือกก้อน นะครับ แค่นั้นเองครับผมยังไงก็ลอง นำไปคิดนะครับ แล้วก็ศึกษาดูเยอะๆเกี่ยวกับของที่เรามีอยู่ ครับผมใช้ของให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ